สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครนี้เลยนะครับผมนี่เลยเจ้านางินะครับผมแห่ง Blue Lock นั่นเองก็คือ Blue Lock เนี่ยคือชื่อ anime นะครับทุกคนในเกมเนี่ยรู้ชื่อว่า nogo nogo นะครับในเกม Anime Last Stand เนี่ยชื่อโนโกะนะครับตัวละครนี้เป็นธาตุแสงไฮบริดระดับ Celestial นะ buff เนี่ยพี่ได้มาแค่ Overlord เท่านั้นนะครับทุกคนนะแต่ว่า damage เนี่ยถือว่าเยอะนะ buff Overlord damage สองล้านเก้าแสนสามหมื่นนะครับ stat ตรงนี้นะครับเป็น สาม S นะครับแล้วก็ระยะเป็น S plus นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Double S อันนี้คือใส่ soul บวกสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Blessing กันก่อนเลยดีกว่านะว่า Blessing นั้นสวยหรือเปล่าพี่รู้สึกว่าพี่ใส่ไปแล้วนะเออ Blessing มันก็เป็นท่าที่กดวิวเมื่อกี้เลยนี่หว่าอันนี้ Blessing ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออเป็นท่าเดียวกับที่เรากดวิวเมื่อกี้ที่พี่กดลูกตาเมื่อกี้ใช่ไหมมันก็ยืนท่านี้เลยนะครับอ่ะ Blessing ก็คือท่านี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ skill ต้นไม้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ Q เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราอัพเต็มนะครับ damage นะครับนะทุกคนนะสิบขั้นนะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านนั่นเองนะแต่ว่า damage ที่โชว์ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เลขนี้ก็ได้นะครับทุกคนมันอาจจะสูงกว่านี้นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็ cooldown อยู่ที่แปดวิระยะโจมตีห้าสิบสามนะครับทุกคนนะอ่ะตัวนี้หายังไงแล้วก็ อีโว ยังไงนะครับแน่นอนว่าตัวละครนี้นะครับทุกคน summon ได้เลยนะครับอยู่ที่ตู้สามนั่นแหละนะครับทุกคนนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เข้าตู้หรือเปล่านะครับตอนนี้ไม่เข้าตู้นะทุกคนแล้วก็ของ อีโว นะครับมีอะไรบ้างนะพี่ลองเปิดให้ดูก่อน nogo พี่มีสองตัวถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะของ อีโว นะครับก็เปิดตรงนี้แล้วก็ อีโว นะครับทุกคนนะง่ายๆเลยอันนี้นะครับอยู่ที่ Raid Shop นะครับไปซื้อที่ Raid Shop ได้เลยนะครับแล้วก็ทั่วไปนะของตัว อี โว เนี่ยก็ทั่วไปประมาณนี้ตัวละครนี้ก็ทำเวลแปดสิบห้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะเก่งสักแค่ไหนนะครับเจ้าโนโกหรือว่านางินั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวตัดไปเจอกันในเกมนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
DDEED SHOP ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure ไก่เพชร Anime Vanguard ไก่เพชร ไก่ของขวัญตัวรับต่างๆ บริการเติม Robux แท้ และกด game pass rate ดีมีประกัน ร้านมีโค้ดแจกด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็ใช้เจ้านางิเนี่ยแหละฟาร์มมานะครับทุกคนนะสังเกตว่าตัวละครนะครับผมที่มาจาก anime เรื่อง Blue Lock นะครับหรือว่าเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยแอนิเมชันเนี่ยก็จะเป็นการเตะบอลเหมือนกันหมดเลยนะครับอย่างที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเจ้าไกเซอร์กับอิซากิหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็เป็นเตะบอลเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นปกตินะเพราะว่ามันเป็น anime ฟุตบอลนะเนาะโอเคตัวละครนะวางไปแล้วก็ตีแอร์ได้เลยนะครับ damage อยู่ที่ สาม ล้านกว่านะแต่ว่า damage เนี่ยอาจจะมีสวิงนะเพราะว่ามันมีผลจาก passive ด้วยเดี๋ยวเรามาพูดกันว่า passive นั้นทำอะไรได้นะครับทุกคนอ่ะมี สิบ ขั้นนะครับตัวนี้อัพไปก่อนเลย สี่ ขั้นนะครับนะคาดว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะเตะบอลอย่างเดียวเนี่ยเห็นปะขั้นที่สี่เนี่ยยังไม่มีเอฟเฟกต์ใหม่เลยนะครับทุกคนนะแต่ว่ารูปแบบการโจมตีเนี่ยเป็นแบบนี้นะแบบโจมตีแบบฮิตเดียวอ่ะเห็นปะทุกคนสังเกตมันตีไปปุ๊บฮิตเดียวขึ้น damage ห้าสิบสี่ ล้านนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ damage เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะมีตัวหลุดพี่ขอวางตัวนี้กันหน่อยมีหลุดไปนะมีหลุดไปนะครับทุกคนโอเค damage เราอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับนะแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะตัวนี้นะระยะ สามสิบเอ็ด cooldown หกจุดหกแปด นะครับแล้วก็โอกาสคริอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ damage กระโดดมา ห้าสิบสี่ล้านหนึ่งแสนระยะ สามสิบห้าจุดแปด ยังไม่มีแอนิเมชันนะครับนะแต่ขั้นต่อไปนะครับเหมือนจะมีอะไรเนี่ย tap shot นะครับ bicycle น่าจะตีลังกาอากาศนะตามเคยนะเหมือนอิซากินะทุกคนนะเนี่ยน่าจะเป็นตีลังกาเห็นปะเนี่ยตีลังกาเตะอะไรประมาณนี้นะครับขั้นนี้นะครับขั้นที่หกนะ damage กระโดดมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็รูปแบบเป็น circle ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ระยะ สี่สิบสี่จุดสอง แต่ว่าขั้นนี้เรียกว่าตีนานเนาะ แปดจุดสามเก้า ถือว่าตีนานนะครับทุกคนแล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน เนาะ damage หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับทุกคนแล้วก็ขั้นต่อไปเลย แปดหมื่น ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อีกสองขั้นสุดท้ายเนี่ยขั้นต่อไปเนี่ย หนึ่งแสน แล้วก็แสนสองนะครับนะจบแล้วนะครับทุกคนนะ damage เห็นปะตอนที่เราอยู่หน้าล็อบบี้เนี่ยมันโชว์ damage ว่าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านป่ะถ้าพี่จำตัวเลขไม่ผิดนะเห็นป่ะตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยกว่าล้านนะครับทุกคนนะระยะ ห้าจุดสี่ นะ cooldown ก็เท่าเดิมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเป็นน่าจะเป็นตีลังกาเตะเนี่ยน่าจะเป็นเอฟเฟกต์สุดท้ายนะก็คือจะมีสองเอฟเฟกต์นะทุกคนนะที่เตะบอลไปตรงๆแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ตีลังกาเตะแอนิเมชันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะโอเคไหมอ่ะเรามาดูในส่วนของ passive ตัวละครนี้นะครับจะมีทั้งหมดสอง passive นะครับตัวนี้ไม่มี skill นะทุกคนนะเริ่มที่ passive แรกนะครับ passive นี้เนี่ยพี่ไปแปลมาแล้วนะครับมันประมาณว่าการโจมตีของนางิเนี่ยครั้งแรกนะครับมันจะติด cri แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือศัตรูตัวแรกเนี่ยที่โดนโจมตีอ่ะก็คือเหมือนว่า <laughs> จะพูดยังไงดีเหมือนเราเพิ่งจะโจมตีศัตรูตัวเนี้ยครั้งแรกอ่ะเออมันจะติด cri เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เห็น damage มันเกินตรงนี้ไปก็คือเนี่ยถ้าถ้า damage มันเกินสองสองห้าไปเนี่ยแสดงว่ามันติด cri นะครับทุกคนแล้วก็มันจะทำ damage เนี่ย cri damage นะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไอ้ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่มันเขียนเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะประมาณว่าเท่าที่ไปแปลมานะครับมันบอกว่า สร้างความเสียหายเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage แทนที่จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ไม่รู้มันจะเขียนคำว่าแทนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพื่ออะไรนะครับทุกคน ก็เอาง่ายๆว่าเป็นการ cri แล้วกันครับนะ passive เนี่ยเป็นการ cri แล้วก็ทำ damage cri damage เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกับการโจมตีครั้งแรกนะพูดสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคน ส่วนอันนี้นะครับค่อนข้างที่จะยาวเกมไอ้ Last Stand เนี่ยมันทำไมมันทำ passive ยาวๆ คือแก๊งแบบแก๊งไอ้ฟุตบอลเนี่ยสามตัวอันเนี้ยตัวที่สามแล้วจะรีวิวใช่ปะแม่งมีแต่ยาวๆทั้งนั้นเลยทุกคน อันนี้พี่ก็ไปแปลมาแล้วสรุปประมาณว่านะครับทุกคน ทุกการโจมตีห้าครั้งนะครับในไอ้นางิตัวนี้นะครับมันจะตั้งใจนะครับพลาดการโจมตีแบบ critical ในสองครั้งถัดไปหรือว่าถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะก็คือครั้งที่หกกับครั้งที่เจ็ดเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะโจมตีไม่ติด cri นะครับนะก็หมายถึงว่าไอเตะบอลเนี่ยที่โจมตีมอนเนี่ยตีครั้งที่หกกับตีครั้งที่เจ็ดเนี่ยมันจะไม่ตีติด cri นะครับหลังจากที่มันตีไม่ติด cri นะครับสองครั้งใช่ปะมันจะได้ในส่วนของอันเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ increase damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอ่า cap เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเออพูดง่ายๆเลยดีกว่านะไอ้ passive เนี่ยสมมุติว่าเราเล่นไปเรื่อยๆนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บๆเนี่ยเราก็จะได้ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ในส่วนของ cri ด้วยนะครับ cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาส cri เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สองอันนี้ได้ถาวรไปเลยนะก็คือเนี่ยก็คือตีไปเรื่อยๆเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะตีไปเรื่อยๆนะสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ในส่วนของไอ้ตรงนี้แหละที่มันวงเล็บ cap ไว้เนี่ยแหละก็คือที่เราจะได้นะครับทุกคนนะก็คือเป็น buff ทั่วไปนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษนะทุกคนนะแล้วก็ไม่ได้มีการ combo กับตัวละครตัวอื่นเลยนะครับนะเจ้านางินะครับประมาณนี้นะที่พี่เข้าใจนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้นะครับนะ damage อยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามแล้วนะจะเป็นผลจากตรงนี้นะถ้าเกิดว่าอยากเห็น damage มันเพิ่มเรื่อยๆนะทุกคนต้องปรับไปคูณสามแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ามันเพิ่มเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากเลยนะทุกการโจมตีอะไรเนี่ยห้าครั้งใช่ป่ะแล้วก็ต้องเป็นผ่านครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดไปก่อนพูดง่ายๆว่าการโจมตีครั้งที่แปดน่าจะเป็นการเพิ่ม damage นะก่อนจะตีครบแปดครั้งเนี่ยก็ประมาณนาทีกว่านะแบบคูณสามอะนะเออประมาณเท่าไหร่ลองเอาตรงนี้ไปคูณอ่ะเนี่ยเห็นป่ะมันก็มีเพิ่มนะระยะก็เพิ่มนะแต่ทำไม damage ไม่เพิ่มหรือว่ามันเพิ่ม cap สุดแล้ววะทุกคนจริงๆยังน่าจะยังไม่สุดนะพี่มองว่า damage เนี่ยมันน่าจะไปได้อีกนะครับทุกคนนะ damage น่าจะไปได้อีกนะอ่ะทีนี้นะครับเรามาลอง buff กันดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ buff ไอดอลอยู่ไหนนะครับไอดอลเอ้ยไอดอลอยู่ไหนทำไมคลิกไม่โดนอ่ะ buff ไอดอลไปนะครับหนึ่งทีนะปรับเป็นคูณหนึ่งดูนะครับ damage อยู่ที่สองหกสองนะครับระยะ หกสิบสี่จุดหก cooldown เท่าเดิมนะจากนั้นก็เออเออร์วินสมิธของเรานะครับผมเออร์วินนี่ buff แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน buff เข้าไปนะครับทุกคนนี่เลย damage สี่ร้อย จริงๆอ่ะเออร์วินเนี่ยพี่เอามา buff damage โชว์เฉยๆนะแต่ว่าการใช้งานจริงบางทีเนี่ยเออร์วินมันก็ไม่ได้ใช้งานหรอกนะเออแต่ว่าคือบางกรณีบางโอกาสก็เออร์วินไปใช้ได้จริงอยู่นะแล้วเพราะว่ามัน buff มันรีเร็วนะถ้าเอาจริงๆเนี่ยเผื่อคนไม่รู้นะ buff เนี้ยของเออร์วินเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะรีเร็วนะ cooldown สี่สิบห้าวินะครับแต่ว่า buff นี้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับตัวนี้แต่ว่า buff นี้ถือว่าดีอันนี้ใช้ได้จริงอยู่นะเออ damage ก็ประมาณนี้จริงๆ damage น่าจะเพิ่มได้อีกนะเอ่อ passive มันน่าจะยัง run ไม่สุดนะไอ้ตรงเนี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่พูดไว้เนี่ยมันน่าจะยัง run ไม่สุดนะแล้วก็ไอ้ตรงระยะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนี้เห็นปะคลิมันเพิ่มมาแล้วเห็นปะคลิตอนแรกมันเป็นสิบห้าใช่ปะมันก็เพิ่มไปนะจากไอ้ตรงจากผลตรงนี้แหละมันจะมีผลของมันอยู่นะไอเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยแต่ทำไมมันเพิ่มเป็น สิบแปดจุดเจ็ด วะ ทำไมเลขมันแบบมันเลขไม่เป็นเลขแบบเลขลงตัวเข้าใจปะที่มันควรจะเป็นยี่สิบห้าอะไรแบบนี้ปะเออทำไมเป็น สิบแปดจุดเจ็ด อันนี้งงเหมือนกันนะเออแต่ว่าตรงนี้มันก็บอกเห็นปะ damage cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โอกาส cri สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้ไปแบบถาวรเลยนะตรงเนี้ยแต่ว่าไอ้ไอ้เงื่อนไขของตรงเนี้ยก็คือต้องโจมตีห้าครั้งแล้วนับไปเรื่อยๆนะทุกคนประมาณนี้อ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงมีประมาณนี้นะครับเจ้านางินะครับเป็นไงกันบ้างก็พี่มองว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอามาเล่นได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่า damage ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยไงเออถือว่าเล่นได้นะถือว่าเป็นตัวละครธาตุแสงที่เล่นได้เอามาลองเล่นกันดูได้แล้วก็ทำง่ายๆเองนะครับนะเออจะทำสะสมเก็บไว้ก็ได้นะเผื่อมีโอกาสได้ใช้งานใครไม่มีธาตุแสงเก่งๆตัวนี้ก็เอาได้นะเล่นได้ทุกคนโอเคปะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะสวัสดีครับ